เบิ่งกระต่ายกินแอปเปิลพี่น้อง น่ารักมากเลย เฮามาอยู่ใกล้ๆนี่บ่ย้านเฮาเลยเด้จ้ะพี่น้องจ๋า กำลังกินผัก กินแอปเปิล กินผักสลัด เบิ่งแหน่เขามาอยู่ใกล้ๆเบิ่งแหน่เป็นตาซังเนาะ น่ารักหลาย อ้วนตุ้มปุ๊กเอาไปแล้วอย่าฟ้าวไป อ้วนตุ้มปุ๊ก น่ารัก น่ารักมาก สีเทาสวยงามมากๆเลย ยัง ยังจ้ะยัง อ้าว เหลืออยู่อย่างเดียวคือพูดไม่เป็นนอกนั้นน่ารักหมดเลย สัตว์เลี้ยงเนาะ ถ้าเราเอามาเลี้ยงนี่มันก็ มันรู้จักความเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว ตัวใหญ่ ภาพก็อาจสิบ่งามเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าเขา เขาเคลื่อนไหว เขาบ่อยู่นิ่งเนาะจ้ะ น่ะ เบิ่งเขากินผักสลัด ตื่นเช้าขึ้นมานี่เขามายืน มายืนอยู่หน้าประตู อ่ะ เอาไปแล้วไปแล้ว โอ๊ย เนาะ อาจสิบ่ได้รูปภาพสวยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่ กำลังกินแอปเปิล เห็นบ่จ้ะ น่ารักเนาะ คลิปนี้อาจสิบ่ได้สวยเนาะจ้ะ เพราะว่ากระต่ายเขาแล่นไปแล่นมาเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง น่ารักดีจ้ะทุกคน เวลาเขาหิวเขามายืนหน้าประตูเลยค่ะ มา มายืน มายืน มานั่งถ่า เอานี่ให้กินกิน โอ้ กินเก่ง จ้า ส่งความน่ารักมาให้จ้า